ฮัลโหลเอาละสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Settlement Survival นะฮะ อี พี ที่ สิบเอ็ด แล้วหรือเปล่านะฮะ อีเลฟเว่น แล้วว่ะ ก็ผมหลังไมค์มาประมาณปีหนึ่งนะครับ ผมก็วางแผนต่อไปนะครับ ว่าผมจะผูกสัมพันธ์นะครับกับน้องเมียวนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาหนึ่งเลเวลแล้วนะครับ สัมพันธ์กับน้องเมียวของเรา นี่ผมเริ่มปลูกอันนี้ได้แล้วอ่ะ bamboo เฮ้อ สุดยอดเลยนะฮะ แต่ว่าไม่มีแพนด้าให้เลี้ยงไม่เป็นไร เราเอามาทำ paper นะครับ ตอนนี้กำลังทำอยู่ แล้วก็อันนี้เริ่มปลูก แต่ว่ายังไม่มีใครมาปลูกเลยนะครับ <laughs> ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้ ตอนนี้ได้ความสัมพันธ์กับน้องเมียวมาเลเวลหนึ่งแล้วนะครับ น้องเหมียวเนี่ย ผมก็เลย เล็งไว้นะครับว่า ผมจะทำความสัมพันธ์กับโรเลนโซต่อนะครับ นะ ผมอยากได้ barber shop มาก ผมคิดว่า barber shop เนี่ยน่าจะทำให้ชาวเมืองของผมเนี่ยมีทรงผมเรียกว่าที่ดีขึ้นนะครับ เหาเหอไม่ขึ้นหัวอะไรเงี้ย <laughs> ได้มีสุขภาพผมที่ดีแล้วเนี่ยเขาจะมี สุขภาพที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็มีชีวิตมีความสุขที่ดีขึ้น เออ เดินมาเจอหน้ากันจะได้แบบเฮ้ยทำไมทรงผมนายเปลี่ยนไปอะไรแบบนี้นะฮะ จะได้ไม่ซ้ำซากจำเจ อาจจะมีการแบบไว้ผมแฟชั่นเกิดขึ้นในเมือง แค่คิดก็สุดยอด แล้วก็ตอนนี้ผมอัพ skill เพิ่มมาประมาณสอง skill นะครับ ในส่วนของการ trade นะครับ ก็คือ จาก อี พี ก่อนๆเนี่ยผมพยายามที่จะทำการ remodel ในส่วนของไอ้ trading นะครับ คาราวานเนี่ย เออ แล้วผมก็มาสังเกตว่ามัน นอกจากคนมันจะเอารถเข็นไปใช้แล้วเนี่ย มันยังเป็นในส่วนของการที่มัน remodel ไม่ได้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันขาด skill ใช่ไหมมันขาด skill ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้แจ้งเตือนตรงนี้นะครับ แต่ว่ามันมาแจ้งเตือนตรงนี้แทน คือเราต้องจิ้มที่ไอ้ตัวเนี้ย มันถึงจะขึ้นมานะว่าต้อง unlock เทคโนโลยี trade นะครับ คาราวาน remodel นะ ผมก็เลยไม่ได้สังเกต ทีนี้เนี่ยไอ้ skill คาราวาน remodel ก็คืออันนี้นะครับ นี่ อันนี้ มันจะทำให้เรา remodel กองคาราวานได้นะครับ ซึ่งผมก็เลยอัพมาเป็นอันนี้นะครับ เพิ่มน้ำหนัก แล้วก็อัพอันนี้มานะครับ Large Trading Post นะครับ ก็คือ Trading Post ขนาดใหญ่ขึ้น ตอนนี้กำลังสร้างอยู่ นะ ใกล้จะเสร็จแล้ว ผมจะทำการ ผูกสัมพันธ์รัว ผมว่าการค้านะครับ กับ ชาวเมืองอื่นเนี่ยแหละ จะทำให้ประเทศเรานะครับ เจริญรุ่งเรือง เออ การค้านะครับ มันไม่ได้แค่ เงินนะครับ ไม่ได้แค่ผลกำไรนะ มันยังได้ในเรื่องของเรียกว่าวัฒนธรรมนะฮะ ความรู้วัฒนธรรมจากชาวเมืองอื่นๆนะครับ มาพัฒนาประเทศ อย่างเช่นไปสานสัมพันธ์กับ น้องเมียว น้องเมียวก็บอกว่าเอา อ่า อะไรวะ ไม้ไผ่ เออ แบมบูนะครับ ไปปลูกสินะ มันทำกระดาษได้ดีนะ ปกติเราใช้ reed ใช่ไหม ใช้ reed ทำกับใช้ไม้ทำนะครับ เลือกได้สองอย่าง นะ อุ้ย reed หมดแล้วเหรอ โอ้โห ลืมดู หรือบทนี้ต้องมาใช้ไม้ทำครับ เปลี่ยนไป โอ้โห นี่ขนาดปาล์มลีดผมอย่างเยอะเนี่ย ไม่ทันจริงๆ ไม้ก็จะหมด ตอนนี้ใช้ไม้ทำหลายอย่างมากครับ paper มีอยู่สองร้อยหกสิบ oh my god อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับว่าวิทยาการของโรง paper mill เนี่ยของน้องเมียวเนี่ยจะต้องผลิตกระดาษให้ผมได้อย่างแบบดียิ่งว่ะทุกคนนะฮะ รวมถึงการตัดพงตัดผม อ่า เพราะฉะนั้นเราจะทำการค้า เอ้า เสร็จแล้ว โอ้โห บ่นไปบ่นมาเสร็จ อุ้ย อ๋อ มันเป็น large trading post ครับทุกคน ก็คือไออันแรกที่เราสร้างมันเป็น small trading ใช่ไหม มันก็เลยมีกองคาราวานให้เรากองเดียว แต่ว่าอันนี้เนี่ย โอ้โห มันมีให้เราสองกอง มันตั้งแต่ต้นว่ะคนเราก็อัพได้ถึงสี่ โอ้โห เราก็ไปหาวิธีการเพิ่มกองคาราวานอยู่ตั้งนานปัดโธ่ อยู่ตรงนี้นี่เองได้อีกสอง รวมแล้วก็ได้เป็นสี่เลยนะ เออ มันสร้างเพิ่มได้หรอวะ ผมว่าน่าจะสร้างได้นะ นี่ไงก็สร้างได้อีก ถ้าเราอยากมีเยอะเราก็สร้างเอานะครับ ไม่ต้อง remodel ก็ได้นะ เออ remodel ตอนหลังก็ได้ไง ปัดโธ่โง่ตั้งนาน ให้ตายเถอะ งั้นเราก็ ไป น้องโรเลนโซครับ เราจะขายของให้โรเลนโซนะฮะ เราไม่ขายอะไรเยอะมากครับ ขายเสื้อสักร้อยตัวก็พอ เพราะตอนนี้ผมเริ่มทำเสื้อแบบหรูหราขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ ผมก็จะทยอยนะครับขายไอ Don jacket ออกไปบ้างนะครับ คนจะได้เปลี่ยนไปใส่นี่ แต่ว่ามันทำได้ไม่เยอะหรอกครับ เพราะว่าผมยังมีทรัพยากรที่ใช้ทำเนี่ยอย่างเดียวเองนะครับ ก็คือหนังของสิงโตทะเลป่ะ แมวน้ำนั่นแหละ นะ มันได้น้อยอยู่นะครับ ไม่เป็นไร ขายเสื้อ Don jacket ไปก่อน แล้วก็จะขายในส่วนของขายอะไรดี สบู่ไหม สัก ห้าสิบก้อนนะครับ เออ เดี๋ยวก็จะใช้ราคาดีอยู่ อ่า มี lamp oil อีกอันนึงที่มีเยอะนะครับ ก็ขายสักหน่อย ราคาเจ็ดบาท ขายไปสักร้อยหนึ่งครับ ได้มา สองพันห้าร้อย นะ ขายหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ได้มา สองพันเก้าร้อย สี่สิบ บาทนะครับ โอ้โห แล้วนี้ไปรอบนึงคือขนได้อย่างเยอะเลย สี่พันห้าร้อย ว่ะ ก้นได้น้ำหนักแบบอย่างเยอะเลยครับ เราเอาไม้เอาอะไรไปขายได้สบายเลยนะ ถ้าเกิดจะขายอะ โอเค ขายแค่นี้แหละ ส่วน herb ก็เก็บไว้ครับ สองพันเก้าร้อย ซื้อ อะไรไหม ไม่ซื้อแล้วกันนะ ไม่น่าจะขาดแคลน อ่ะ ไปสี่คนแล้วกันนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบวัน อ้ายมาสี่คน ลุยครับ ป้าบ หนึ่งกอง กองที่สองไปเลยเวล่า เออ ไปเดียวสองกองไปเลยครับ พร้อมกัน จะได้พัฒนาไวๆ อันนี้ก็เราไม่ต้องขายเยอะก็ได้นะครับ ขายเบียร์สักร้อยหนึ่ง เพิ่งทำความรู้จักกัน เพิ่งขายอะไรให้กันเยอะครับ แค่แบบแวะไปทักทาย ฮัลโหลสวัสดีเพื่อน อะไรอย่างนี้ เพราะไม่รู้จะขายอะไรให้ อาหารผมไม่ขายนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่านอกจากมันจะสิ้นเปลืองแล้วเนี่ย นะมันไม่ค่อยได้อะไรด้วยครับ เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวอยู่ดีมันจะขาดมันก็ขาดนะ ผมจะได้ไม่ต้องปลูกพวกผลไม้เยอะ พวกผักเยอะนะครับ ผมจะไปปลูกพวกที่ใช้ทำ เป็นเครื่องมือแทน พวกแฟลกอะไรพวกนี้ ก็มีอะไรขายอีกไหม ไม่มีแล้วไหมเออแค่นี้ก็ได้มาเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งพันเราเน้นเอาความสัมพันธ์ไปก่อนครับ เรายังไม่ค่อยมีอะไรที่ขายได้ราคาเท่าไหร่นะตอนนี้ เพราะฉะนั้นก็ไปแบบนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ความสัมพันธ์ผมว่ามันน่าจะเกี่ยวนะ น่าจะเกี่ยวกับการที่ว่าถ้าเราขายของให้เขาเยอะเนี่ยมันก็ได้เยอะด้วยนะครับ ของเมียวตอนนี้เจ็ดสิบเจ็ดแล้วทุกคน ใกล้จะเลเวลสองนะครับ เดี๋ยวพักไว้ก่อน เอาโรเลนโซก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมจะสานสัมพันธ์กับคาร์ลอสด้วยนะครับ ผมคิดว่ามันจำเป็นทุกคนนะ เพราะนั้นก็ไล่ทำ เลเวลหนึ่งเลเวลสองให้หมดเลยแล้วกัน อ่ะ เราต้องผูกมิตรกับทุกคน เออ จะมาเลือกผูกมิตรแต่กับผู้หญิงอย่างเดียวนั้นไม่น่าจะดีนะครับ ไม่น่าจะทำให้บ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองเท่าไหร่ นี่มีเงินอยู่หมื่นแปด ผมว่าผมจะออเดอร์ของมาครับ ผมอยากได้ในส่วนของ seed นี่ cotton seed นะครับ ผมรู้สึกว่าถ้าผมไม่สั่งมาเนี่ย ผมก็คงไม่ได้สักทีนะครับ ผมต้องสั่งมาเองว่ะ สั่งมาอันหนึ่งแล้วกันนะ ผมจะได้ทำ cotton ได้สักที โอเค สั่งมาครับ เหลือตังค์แปดพัน ยังได้อยู่ อ่ะ เร่งความเร็วไป ตอนนี้มีคนว่างงานสิบคนอ๋อแล้วก็ผมอัพ skill ในส่วนของ Hospital มาด้วยนะครับ เพราะว่านี่อยู่มุมขวาข้างบนครับ เหมือนว่าจะมีโรคระบาดมาเร็วๆนี้นะ ผมก็เลยอัพ Hospital มารอไว้เลย เพราะว่าผมสั่ง bedding set ไป เพราะว่าผมยังทำไม่ได้นะครับ ก็เลยสั่งไปแทน เดี๋ยวรอเขากลับมาก่อน ผมสั่ง ซื้อไปกับเมียวนะครับ อีกเจ็ดสิบวันถึงจะมา เจ็ดสิบวันก็สองเดือนนิดๆ สองเดือนครึ่ง ภาวนาให้โรคระบาดนั้นไม่รุนแรงแล้วกันนะครับ <laughs> เออ คลินิกผมก็รักษาโรคระบาดอะไรไม่ค่อยได้ซะด้วยดิ ไม่มี skill เลยครับ เดี๋ยวเราดอง skill ไว้ไหม ดูลาดเรา ดูว่าโรคระบาดเขาจะมีโรคอะไรมานะครับ จะได้อัพถูก เผื่อถ้าไม่รุนแรงจะได้ยังไม่อัพไง ไปอัพอย่างอื่นก่อน <laughs> healthy ลดเลยครับตัวนี้ ไม่รู้ว่าเกี่ยวอะไรกันหรือเปล่านะ ผมทำโรงสบู่สองโรงแล้วนะครับ ไอ้ bubble นี่โคตรดีเลย พอได้มาแล้วคือแบบ ทำสบู่อย่างไว แล้วก็บ่อเลี้ยงปลาผมทำเพิ่มอีกบ่อหนึ่งโอ้โหอันนี้ได้พันเจ็ดพันแปด วันนี้ได้เก้าร้อยอ๋อ สงสัยปีที่แล้วไม่ได้ทำเต็มปี เพราะเพิ่งสร้างมา นี่ได้พันสี่ เออ แล้วก็ในส่วนของ lobster นะครับ ตรงเนี้ย มัน ไม่จำเป็นต้องทำตรงที่มันเป็นสัญลักษณ์ตกปลาก็ได้นะ ไม่มีผลนะครับ เนี่ย อย่างอันเนี้ย นะ ได้เยอะกว่านู้นอีกนะครับ กว่าตรงที่อยู่ตรงสัญลักษณ์อีกนะครับ อ่า trade seed เรามาแล้วครับ ที่เราออเดอร์ไป นะฮะ การออเดอร์มันมี delay ด้วยนะครับเนี่ย พอเราออเดอร์ไปปุ๊บมันก็ต้องรออีกหนึ่งปีนะ ถึงจะออเดอร์เพิ่มได้ ผมได้ cotton seed มานะครับ เดี๋ยวไว้ปลูก ใกล้จะเดือนมีนาแล้ว ใกล้จะปลูกได้แล้วรอก่อนเอ่อเดี๋ยวทำโรงกระดาษเพิ่มครับผมว่าจะทำสักสองโรงนะโรงกระดาษของเมียวเนี่ยแล้วก็อันนี้เพิ่มสักโรงนึงครับโรงปกติอ่ะ ทำไมแบมบูผมเขาไม่มาปลูกสักทีวะเนี่ยอันนี้ผมเป็นอะไรที่ผมงงมากอ๋อนี่ไงปลูกแล้วค่อยๆขึ้นโอ้ช้าจังเลยนะได้เทคโนโลยีมาใหม่ เราจะดองไว้ก่อนใช่ไหมเพราะว่าเราจะทำเฮ้ยเดี๋ยวนะ pharmacy pharmacy รู้สึกจะทำพวกนี้ขายได้ครับเอ้ยทำยามาใช้ได้เพิ่ม healthy ก็ดีนะน่าทำอยู่เหมือนกันครับ เอาไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวรอดูโรคระบาดแป๊บหนึ่งคาราวานกลับมาเมืองแล้วโอเคผมน่าจะอัปเกรด ได้แล้ว มาหรือยังอ่ามาแล้วนี่ไง อัปเกรดไปเพื่อนอัปเกรดโรงพยาบาลโรงพยาบาลของเราขนาดมันเท่ากันนะครับโคตรดีเลย อืมไม่ต้องย้าย location โรงพยาบาลกับคลินิกใช้พื้นที่เท่ากันครับเป็นอะไรที่ดีมากอันนี้อัปเกรดบ้านไปสักหน่อย ค่อยๆอัพไปครับทีละหลังสองหลัง เดี๋ยวคนจะมาเพิ่มแล้วอ่ะถึงฤดูปลูกนะครับอ่าปลูกของใหม่ก่อนเลย ของใหม่มาต้องจัดปลูกไปรัวๆโอซีด ปลูกสักแปลงหนึ่งแล้วกันนะครับ ทำเบียร์ ที่เหลือก็ปลูกในส่วนของ cotton ทั้งหมดเลยอ่ะก็ใส่คนไปครับ remodel ไปครับรัวๆผลิตให้มันไวๆใส่ remodel เครื่องมือไป เออไอ remodel อันนี้เนี่ยมันไม่ได้ทำให้ได้ผลผลิตเยอะขึ้นนะครับแต่ว่ามันจะทำให้เขา ปลูกไวขึ้นนะครับปลูกไวขึ้นเก็บไวขึ้นนะครับก็สมมุติว่าถ้าเราไม่มีถ้าเรายังไม่ได้ remodel อันนี้ใช่ไหมแล้วเราปลูกสักเดือนห้าอ่ะสมมุติปลูกสักเดือนพฤษภาอะไรเงี้ยเนี่ยถ้าปกติเนี่ยเขาอาจจะปลูกไม่ทันก็คือปลูกได้ไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้วอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเก็บไม่ทันหรือปลูกได้น้อยอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเรา remodel ในส่วนของอันนี้เข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะปลูกไวขึ้นนะครับเพราะว่าผมลองดูแล้วจากอันที่ไม่ได้ remodel เนี่ยผมให้เขาปลูกเนี่ยคือปลูกช้าไงถึงเดือนมีนาแล้วลืมอะไรเงี้ยมาปลูกเดือนสี่เดือนห้านะครับ ไออันที่ remodel แล้วกับอันที่ไม่ได้ไม่ได้ remodel เนี่ยคือปลูกได้ไม่เท่ากันครับนะอันนี้ปลูกได้เต็มแปลงแต่ว่าอันนี้ปลูกไม่เต็มแปลงอะไรเงี้ยปลูกไม่ทัน เพราะว่าอันนี้ทำงานเร็วกว่า แต่ว่าถ้าจะเพิ่มในส่วนของผลผลิตเนี่ยจะต้อง remodel ในส่วนนี้มานะครับซึ่งผมยังไม่รู้ว่ามันหาจากไหนนะ อืมยังไม่เจอเลย หุ่นไล่กาจิ้มไปไม่มีบอกด้วยนะหาจากไหนเฮ้ยกองคาราวานผมมาแล้วเหรอกองหนึ่ง นี่ไงได้มาหมื่นหกไม่ใช่ได้มาหมื่นหกสิได้มาประมาณห้าพันอืม น้องเกดเหลือสัญญาอีกแค่หนึ่งปีเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวต้องเก็บเงินไว้ให้น้องเกดด้วย ไปต่อสัญญา ไหนดูความสัมพันธ์กับโรเลนโซหน่อยสิ สามสิบหกแล้วทุกคนลุยต่อ lamp oil มีเยอะครับขายไปมีสามร้อยเอ้ยขายไปสามร้อยนะครับ lamp oil เดี๋ยวผมจะเก็บเงินซื้อสัตว์เลี้ยงสักตัวหนึ่งไปผมอยากได้ buffalo มากเลยครับไม่ก็ sheep นะครับน้องแกะขายเสื้อนะครับเหมือนเดิมเหมือนกันนะสักร้อยห้าสิบตัวรอบนี้ในส่วนของเครื่องมือ เป็นไงบ้างเก้าสิบสาม สามร้อย สองร้อยไม่ขายแล้วกันเก็บไว้ก่อนสบู่อะ ร้อยเจ็ดสิบ ห้าร้อยอุ้ยสบู่ขายได้อยู่ ขายสักร้อยหนึ่ง โอ้ สี่พันเจ็ดร้อยแล้วครับนะเราเริ่มมีเงิน เริ่มมีของที่แบบว่ามีมูลค่ามากขึ้น นะฮะในการขาย โอเคขายแค่ประมาณนี้แล้วกันนะปั๊บซื้ออะไรดีไหม มีอะไรต้องซื้อหรือเปล่าไม่น่ามีนะครับก็ซื้อประกันไปหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบาทไปสามคน เหมือนเดิมหนึ่งร้อยสามสิบแปดวันครับ จัดไปก็อีกหนึ่งกอง อีกสามคนพอดีโอเคครับอันนี้เอาแบบ เล็กน้อยนะขายแค่พันห้าสิบบาทพอเอาความสัมพันธ์ไปไม่เอาอะไรเยอะ ไป อ๋อขายน้องเมียวเหรอ ผิดคนแบบแป๊บนึงขายโรเลนโซ น้องเมียวไว้ก่อนครับผมว่าทำไมราคามันแปลกๆแปลกจังเลยบ้านเมืองโรเลนโซทำไมซื้อเบียร์ถูกจังเลย คนน่าจะกินเยอะนะอ่ะประมาณนี้แล้วกันพันสองโอเคครับหมด ส่วนอันนี้ก็ปล่อยว่างไปก่อนครับ อุ้ยโรคระบาดจะมาแล้วเออแล้วก็ เมื่อวานผมกดอัปเกรดอันนี้ไปครับโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราอัปเกรดเนี่ยพออัพเสร็จปุ๊บ สัตว์ที่มันเคยอยู่ใน ในฟาร์มอ่ะมันจะกลับมาเต็มหมดนะครับ เออคือเหมือนกับว่าเขาเกณฑ์ออกไปก่อนแล้วพออัปเกรดเสร็จปุ๊บมันก็จะกลับมาใหม่อัตโนมัติอะไรเงี้ย แต่ว่าเนี่ยผมอัปเกรดไปสัตว์ผมหายหมดเลยครับ โคตรงงนะเนี่ยเพิ่งกลับมาเลี้ยงใหม่มียี่สิบเจ็ดตัวเออตอนผมอัปเกรดฟาร์มอัลปาก้ายังไม่เป็นอะไรเลยครับโคตรงงไม่รู้ผมไปกดอะไรผิดหรือเปล่าอุ้ย ตอนนี้ขาด glass อย่างนั้นหรือ บ้านมีอัปเกรดไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวคน <laughs> เดี๋ยวคนไร้บ้านเออ ทำ glass ไปก่อนครับเร่งด่วน โอ้คนไม่มีบ้านอยู่เดี๋ยวจะได้ที่ทำกระดาษอันใหม่มาผมจะให้ทำกระดาษสองที่นะครับ แล้วก็ทำหมึกสองที่แล้วก็ทำหนังสือสองที่อ่ะ สุดยอดไปเลยเทคโนโลยีใหม่โอ้ผมมีดองไว้สอง skill แล้วว่ะ ผมอยากได้นี้ว่ะ pharmacy เดี๋ยวก่อนนะวิอันนี้ก็ดีนะไปเร็วขึ้นเอาเลยแล้วกัน นะ ค้าขายเร็วขึ้นครับตอนแรกตั้งใจว่าจะมาเอาวันนี้เนี่ยเออแต่พอได้ร้าน trading post ปุ๊บอันนี้เอาไว้ก่อนเลยแล้วกัน อย่าพึ่ง <laughs> แค่นี้ก็ขายไม่ทันแล้ว อีก skill หนึ่งเก็บไว้อะ รอดูโรคระบาดโอ้โหงี้น่าจะอัพก่อนค่อยส่งไปอันเนี่ยไม่ทัน ไม่งั้นน่าจะไวกว่านี้ครับ เดี๋ยวดูที่อัพมาแล้วเป็นไงมั่งถ้าส่งไปสามคน นี่ไง จาก หนึ่งร้อยสามสิบแปด วันเหลือ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด วันครับ เร็วขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ จาก อี พี แล้วที่ผมสร้างฟาร์มแบบใหม่มาได้ใช่ไหมนี่ไง สร้างได้แล้วนะครับ แต่ว่าผมยังไม่มีสัตว์ใหม่มาเลี้ยง ผมอยากได้เลี้ยงสัตว์ใหม่ผมเลี้ยง turkey กัน ผมว่า turkey น่าจะให้อันนี้เยอะนะ ให้ในส่วนของมูลสัตว์อะเออ เพราะว่า turkey มันให้แค่เนื้อไง มันก็ให้แค่สองอย่าง มันก็เลี้ยง turkey สักที่หนึ่ง สักสอง คน อ๋อ มันใส่ได้แค่สองคนนะครับ แล้วก็เลี้ยงได้ยี่สิบเอ็ดตัวเหรอ จากพื้นที่ฟาร์มแค่นี้นะ เลี้ยงได้ยี่สิบเอ็ดตัว ก็ไว้เดี๋ยวมาดูในส่วนของ fodder อ่าพอใช้สองโรงปุ๊บเริ่มใช้ไม่ทันแล้วครับ อ่ะ อีเวนต์มา อ๋อ มาเป็นแบบนี้เหรอ เออเขาบอกว่าเป็นเวลาหลายเดือนติดต่อกันนะครับ เมื่อที่ตลาดเนี่ยกำลังสต็อกสินค้านะครับ เขาพบว่าสิ่งของที่เล็กบางอย่างหายไปอย่างต่อเนื่อง แล้วพวกเขาก็ไม่สามารถที่จะเรียกได้ว่าจับคนร้ายได้นะครับ ในที่สุดพวกเขาก็ตัดสินใจนะครับที่จะตรวจสอบตลาดทั้งหมด แล้วก็มี ให้เลือกสองข้อนะครับ โดยมีให้เลือกว่าเราจะสำรวจไปที่บันไดเลื่อน หรือว่าจะสำรวจไปที่ผนังไม้กระดาน โอ้ อันนี้ไม่รู้เลยครับว่าจะต้องตอบอันไหน บนหรือล่าง สำรวจไม้กระดานแล้วกันนะ อาจจะแบบแอบทำรูซ่อนไว้ที่ผนังอะไรเงี้ย ป๊าบ อันนี้มันอีเวนต์โจรเหรอเนี่ย ผมนึกว่ามันอีเวนต์ โรคระบาดแล้วเนี่ย เออ คือมันเป็นรูปโรคระบาดอะ ก็ผนังไม้กระดานนะครับ กลวง มีกระรอก มีรังกระรอกนะครับ แล้วก็มีเสบียงอยู่ในนั้นจำนวนมาก โอ้ คือเราตรวจสำรวจที่ไม้แล้วเราก็เจอรังกระรอกครับ แล้วก็เจอ ว่าของหายไปนะครับ เจอเสบียงที่หายไป มีหน้าละอาหารผมลดเลยเว้ย เหลือหมื่นแปด แล้วก็แบบเป็นขีดแดงเลย ก็เอามันออกไปหรือไม่ก็ทิ้งสิ่งต่างๆไว้ลำพัง ก็คือปล่อยให้มันอยู่อย่างนี้เหรอ หรือไง คือเอาของกลับมาอีหยังวะ เอากลับมาแล้วกันนะครับ อย่าบอกนะว่าโดนกระรอกกัดอะกระรอกวิ่งออกมาพร้อมกับสารภาพว่าฉันเป็นคนทำเอง เฮ้ย อะไรของเขาวะเนี่ย อันนี้เป็นอะไรที่งงนิดหน่อยนะครับ กระรอกวิ่งออกมามอบตัว ขอโทษ นี่ก็ได้ของคืนมา ซึ่งเป็นของที่เราไม่มีซะด้วย โคตรเท่เลย ได้กงได้เกียร์อะไรมา เราไม่เคยมีนะ ไอของพวกเนี้ย <laughs> ไม่ใช่ของของเรานะ อุ้ย แล้วไปตายกันอะไรเนี่ย อเบลตาย แล้วก็อเบลตาย อันนี้คือเขาเป็นฝาแฝดกันหรือว่าเขารายงานซ้ำ ดูดิ อเบลนะครับที่ทำ farmer ตาย อเบลที่ทำ farmer ตาย เทเรซ่าที่ทำ fish pond ตาย อุ้ยทำไมตายกันรัวๆเลยอะ ฮัลโหล อีเวนต์ตะกี้เหรอ หรือว่านี้มันเป็นอีเวนท์ที่ไม่เกี่ยวกับโรคระบาด ไอ้โรคระบาดคือมาแล้ว แล้วก็ตายกันรัวๆนี่ไงสี่คน หรือเปล่าวะ แต่มันบอกว่าตายเพราะแก่นะ ไม่รู้เหมือนกันครับ งง เออ มันไม่ได้บอกว่าตายเพราะโรคอะไรนะ แล้วก็ไม่เห็นมีใครเป็นโรคระบาดอะไรเลย มีแต่รูปกระรอกตะกี้นะ ขึ้นมาตรงเนี้ย ตรงเสบียงเนี่ย โอ้ คนก็หายไป ตายไปเพียบเลย ไม่มีคนทดแทนด้วยครับ อันนี้เราปลูกได้พันห้าโอเค ปลูกเสร็จแล้วก็ออกไป พันห้า พันห้า ดีนะทำงานเสร็จแล้วค่อยตาย โอ้โห โคตรเท่เลย หรือว่าเฮือกสุดท้ายเออก็ทำงานให้เสร็จก่อนอันนี้ทำไมปีที่แล้วได้น้อยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันเนี่ยอยู่ดีเหลือสิบห้าตัวเราได้ในส่วนของ cotton มาแล้วแล้วก็อ่าเปลี่ยนจากลินเนนนะครับมาทำ cotton บ้างเฮ้ยมีโรงเดียวเองเหรอ ไม่พอแล้วเนี่ย ฮัลโหลเพื่อนทำเพิ่มเลย ผมนึกว่าผมทำไว้สองโรงแล้วเนี่ย จะตายเถอะทำไว้ตรงนี้สักโรงหนึ่ง ทำไว้สามเลยแล้วกันรู้สึกว่า ใช้เยอะว่ะ รู้สึกว่าไม่พอนะครับเพราะว่ามันต้องใช้ทำทั้งลินเนนทั้ง cotton นะ ทำพร้อมกันนะมันก็ทำติดกันไปเลยครับสองที่ เออ อัปเกรดบ้านเพิ่มครับอุ้ยตอนนี้ healthy เราสี่ สี่ขีดแล้วทุกคนเป็นอะไรที่ดีมากหน้าหนาวนี่ดูไม่รู้เลยบ้านหลังไหนอัปเกรดไม่อัปเกรด ต้องซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะครับถ้าอยากรู้ <laughs> นี่อันนี้อัปเกรดแล้วมีสามชั้น bamboo เนี่ยผมว่าแปลงเดียวไม่พอว่ะ ทำเพิ่มเลยกันนะ มันช้าเหลือเกินนะกว่าจะปลูกเสร็จเนี่ยสิบสองคูณสิบห้าครับได้แค่นี้อ่ะอันนี้ก็ได้สิบสองคูณสิบห้าไม่เป็นไรอ่าความสัมพันธ์เพิ่มแล้วครับทุกคน น้องเมียวเป็นเลเวลสองอุ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> แสดงว่ามีเผลอส่งผิดไปใช่ไหม ส่งไปหาน้องเมียว เออคิดว่าโรเลนโซจะเพิ่มมาเนี่ยอะไรของผมวะเนี่ยอ่ะรับ skill ดีกว่าครับ ดองไว้รอไม่ได้ไอ้นี่เลยไม่ได้ช่วยอะไรเลย อย่างเซ็ง เอาอ่า pharmacy มาแล้วกันผมอยากได้ว่ะ นะผมว่ามันจะต้องทำอะไรดีๆได้สักอันหนึ่งอะเนี่ยเรามีของครบหมดแล้วครับ จัดมาเลย เนี่ยเพิ่ม healthy ได้เป็นอย่างดี ส่วนในพวกนี้ก็ไว้ก่อนนะแล้วก็ผมว่าจะลองแอปอันนี้มาสักอันหนึ่งนะครับนี่ ทำเครื่องหินนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมทำ clay เก็บ clay ได้เยอะอยู่ ผมจะลองทำดูเผื่อว่ามันจะเป็นสินค้าสำหรับขายนะครับขายได้ราคาอะไรเงี้ยนะ ลองทำมาสักอันหนึ่งครับ จัดมาเลย นี่อันนี้ private school อ่ะ ลองทำมาสักที่หนึ่งนะนักเรียนเราเรียนช้าอยู่เหมือนกันนะครับ private school เราอยู่แถวไหนดี อยู่นี่เลยกลางใจกลางเมืองครับอยู่ตรงนี้ก็ดีนะพื้นที่แลพอดี อ่ะ โรงเรียนของเราน่าอยู่ครับทุกคน ได้โรงเรียนใหม่มาหนึ่งที่ก็มีอ่า property workshop เอาไว้แถวนี้แล้วกันนะเพราะว่าขุดเคลย์ได้แถวนี้ อืมลองทำมาสักโรงหนึ่งก่อน แล้วก็ตะกี้ผมอัพอะไรมาอีกวะ pharmacy ใช่ไหมในส่วนของ pharmacy นั้นนี่ pharmacy ต้องมาอยู่แถวแถว แถวแถวใกล้ๆโรงสบู่ครับนี่ อยู่หลังโรงสบู่ซะเลยเดี๋ยวมาดูว่าใช้อะไรทำบ้างเออแล้วก็ bedding set อืมต่อไปน่าจะเล็งในส่วนของ bedding set นะครับไม่ได้ทำสักทีอ่ะเสร็จแล้วอีกหนึ่งที่ ทำ cotton เพิ่มไปครับมีคนมามีคนมาที่ the town ของเรา เราจะต้องรับเพิ่ม อ่า อุ้ยได้แอดมินมาใหม่ว่ะทุกคน อันนี้ลดอัตราการตายของประชากรลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อุ้ยดีเหมือนกันเนี่ยแต่ลดจากอุบัติเหตุหรือเปล่า แต่ว่าถ้าแก่ตายก็ยังเหมือนเดิมอืมแต่ผมว่าผมไม่ค่อยไม่ค่อยมีคนตายจากอุบัติเหตุเท่าไหร่นะอันนี้ล่ะอันนี้เขาบอกว่า ปลดล็อก skill ครับผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าสมมติว่าผมมีแอดมินสี่คนปุ๊บ แล้วผมไม่ต่อสัญญาเขาเนี่ย เขาจะมีคนใหม่มาแทนเลยหรือเปล่าวะเหมือนกับปลดล็อก skill นะครับแบบสุ่มแต่ skill เราก็เรียนไวอยู่นะ ผมเอาอันนี้แล้วกันนะอาเดรียนผมว่ามาลด การตายของประชากรดีกว่าครับจัดมานี่ต่อสัญญาอัตโนมัติด้วยแล้วน้องเกดเราเป็นไงบ้างต่อสัญญาไปแล้วใช่ไหมยังครับเหลือสี่เดือนนะอีกสี่เดือนเราเงินเราหายหรือเปล่ามาดูกันนะครับสองหมื่นสาม หายชัวร์ๆ ตอนนี้มีคนยี่สิบสามคนส่งไปค้าขายกันเลย กับโรเลนโซ ก็ สามคนสี่คนแล้วกันนะ สี่คนกำลังดีผมว่าโอเคประมาณนี้ไปเลยพวกพวก เฮ้ยผมไปขายคาร์ลอสบ้าง คาร์ลอสยังไม่ได้เคยขายด้วยเลย โอ้คาร์ลอสนี่เสื้อราคาดีจัดเลย เอาไปสองร้อยตัวอุ้ยทำไมเขาซื้อ feather เยอะจังเลย ราคาอย่างดีเลยครับ feather กับ อาปาก้าวูเนี่ยสี่คน อ้ายมาสี่คนเท่านั้น จัดไป แล้วก็ ไม่ต้องซื้ออะไรครับเดี๋ยวรอเงินก่อนผมจะซื้อสัตว์มาเลี้ยงใหม่ ผมว่าจะซื้อในส่วนของ buffalo นะ ไม่ก็ sheep ผมโคตรซวยเลยเชื่อว่าทุกคน คือรอบนี้ผมแทบไม่เคยได้ ได้น้อยมากเลยครับพวกเมล็ดพืชอะไรพวกนี้เออสัตว์เลี้ยงก็ไม่ได้เพิ่มเลยครับเนี่ยต้องซื้อเพิ่มเองเดี๋ยวเฮ้ย มีใครเป็นโรคระบาดอย่างนั้นหรือ เขาเป็นอะไรอ่ะน่าจะเพิ่งมานะครับคนนี้ ไป ลาก่อนนะเพื่อนอีกคนหนึ่งก็ลาก่อนเพื่อน <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราใกล้จะนี้แล้วเราใกล้จะได้แล้ว อุ้ยต้นแบมบูมันใหญ่ขนาดนี้เลยเนี่ย ก็ทำกระดาษไปเพื่อน อันนี้เปลี่ยนมาทำ เอ้าอันนี้ทำไม่ได้โหต้องอัปเกรดก่อนอ่ะอัปเกรดไป เวรกรรม หลงมาเป็นโรงเล็กอยู่อันเดียวได้ไงวะ ใส่ลืมครับไม่เป็นไรกระดาษไม่มีเดี๋ยวก็มีเพื่อนใจเย็นไม่เป็นไร อุ้ยเดือนเอพิลแล้วเหรอยังไม่ได้ปลูกเลยโธ่ อ่าปลูก cotton ไปครับก็อันนี้รอบนั้นปลูกได้น้อยมาก ปลูกเพิ่มไปอันนี้หนึ่งคน อ่ะลองทำอันนี้มาขายดูครับ ใส่แค่คนเดียวพอละช่วงทดลอง เพิ่งใส่เยอะแฟลกเหลือสองพันงั้นก็ปลูกไปสักอันหนึ่ง cotton ยังมีห้าพันอยู่นะครับมีเยอะอยู่ตรง pharmacy เราจะเสร็จแล้ว อ่า เสร็จแล้วครับ อ่า ใช้ leather ทำ leather ผมมีประมาณพันสอง อันนี้ทำมาเป็น ointment นะครับ น่าจะเป็นน้ำมันนวดอะไรแบบนี้ ใช้น้ำผึ้งด้วย โอ้ เหมือนน้ำผึ้งเราจะไม่ค่อยมีนะ เพราะว่าได้น้อย แต่ว่า fat เรามีเยอะอยู่นะครับ ใช้ herb กับ fat มาทำเป็น medicinal oil นะครับ ในส่วนนี้ก็ใช้ cotton ด้วยเหรอ ใช้ cotton cloth กับ glass bottle อันนี้เราไม่มี แล้วก็ต้องใช้อันนี้ด้วย โอ้ แสดงว่า pharmacy ต้องมีหลายที่เหมือนกันนะครับเนี่ย มาทำเป็น special ยาแบบพิเศษนะครับ special medicine แล้วก็อันนี้ไง medical alcohol นะครับ เอาไว้ remodel ได้ ใช้ในส่วนของ bandage spirit water นะครับ แล้วก็ cotton นี้ผมก็ต้องทำ bandage กันเลยเอา cotton กับ cotton cloth มาทำอ่ะทำ bandage ไปแล้วกันนะครับทำ bandage ไปก่อนแล้วกันนะ remodel ไม่ได้ครับ อ่ะอืมปีที่แล้วได้พันเจ็ดนะครับ ก็ไวอยู่เหมือนกันนะ อาหารผมเป็นสีแดงว่ะ โอเค ผมจะอัพในส่วนของบาสเกตเพิ่มแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมมี bamboo แล้วด้วยนะ เออ คนจะได้ขนคงขนของเก็บของกันได้เยอะขึ้นนะครับ พกติดตัว นะ จริงๆน่าจะอัพตั้งนานแล้วก็ยังไม่ได้อัพนะครับ จัดไป ก็โอเคครับสำหรับ อี พี นี้ผมขอฝากแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็นี่ตอนนี้เงินเราหายไป ห้าพัน จริงด้วยนะครับ น่าจะเป็นการต่อสัญญากับน้องเกดนะ นี่ไงน้องเกดเรามีสัญญาขึ้นมาเป็น สิบสี่ ปี สาม เดือน สิบเอ็ด วันแล้วนะครับ โอเคครับใน อี พี นี้เราทำอะไรเพิ่มมาค่อนข้างเยอะอยู่นะ ในส่วนของ bamboo นะครับ แล้วก็มีในส่วนของโรงกระดาษอันใหม่นะ โรงคาราวานนะครับ ที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ไปได้สองกองคาราวานนะครับ เออ ยิงถ้าอัพอันนี้มาตั้งนานเนี่ยน่าจะแบบรุ่งเรืองมากกว่านี้ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ปีที่สามสิบห้าแล้วยังมาได้แค่นี้เอง <laughs> นะฮะ แล้วก็ผมอาจจะทำในส่วนของโรง bedding bedding set นะครับ เพิ่มใน อี พี หน้านะครับ นะ แล้วก็ไล่อัปเกรดบ้านไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็พอมีบ้างนิดหน่อยนะฮะ ความสุขประชากรกับสุขภาพมันก็ยังโอเคอยู่นะฮะ จะพยายามเพิ่มให้มากกว่านี้นะ ก็โอเคครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าแล้วกันนะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม โย่